ใช่จ้ะ
อ๋อ
ถ้าเกิด
หนัง
ข้างๆมันมีเงาดำ และเล็บเป็นทรงเออันนี้คือหนัง
โอเคหนูส่งไปในไลน์แล้วนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ครบ1อาทิตย์ส่งนิ้วมานะ
ได้ค่ะ ใจก็อยากจะดูลุ้นเขา
ลุ้นได้นะ
ลุ้นได้ อ่ะเดี๋ยวพี่ทำนิ้วโป้งให้ก่อน
ค่ะ พยายามตัด
ไม่ได้
เอาข้างนี้ก่อนดีกว่า มุมนี้
ไม่ ไม่
อือหือ เอาแล้วนะ
อืม
ชอบมากเลย
นี่อย่าสิอย่าสิ
ถ้าสีตัวนี้น่ะ
ถ้าฉีดตัวเนี้ยรู้สึกอุ่นอยู่
หนึ่ง โห สอง ไม่ใช่แค่นี้นะ
ไม่ใช่แค่นี้นะ
ไม่ใช่หนัง
ใช่
อยู่ข้างล่าง
อื้อหือลูก หนึ่ง สอง สาม ออกแล้ว ใหญ่มาก
โอ้ย
นี่ดูหนัง
โล่งอ๋อขออนุญาตนะคะอ๋อนี่คือหนัง
นี่คือหนังที่อยู่ในซอก
หนัง
อุ้ยมันมีเล็บด้วยนะคะใช่ไหม
เห็นไหม เล็บเมื่อกี้ที่นิดเดียว
อ๋อเล็บเมื่อกี้อ๋อแต่หนัง
แค่นี้
หนังเนื้ออ่อนมัน
อุ้ย
นี่
อยู่ข้างในอ่ะจิ้มข้างใน
หนังที่มันเป็นก้อนอยู่ที่ทำให้เราเจ็บ
เจ็บ
ถ้ามันไม่ออกมันก็
อ่ะ ตุ๊บตุ๊บ
เล็บมันไข่เลยมัน
เออ ใช่ใช่ใช่ เรารู้ได้ไง
มันบวม
มันก็เป็น
มันเป็นเหมือนกันอันนี้ไม่ตัดแล้ว ไม่เอาแล้ว
อืม
อ่ะไปให้
ถ้าไป แงะไปอะไรมันขึ้นมาอันนี้ไม่ตัดแล้ว
อ๋อ
ใช่ ต้องเลิกเอา
อันนี้ไม่ชอบแงะ
ออกแล้วต้องเลิกแงะ
เนี่ย
อืม
ไม่งั้นมันจะเป็น ก่อนก็แงะแล้วเลือดออกแล้วถ้าไม่แงะออกมามันก็บวม
เดี๋ยวหนูกลับ
ใช่
บ้านไปทิ้งอุปกรณ์ทุกอย่างในการงัดแงะ
ไม่ต้องงัดนะ ตัดธรรมดาเนี่ย
ใช่
เล็บหนู
จับอย่างนี้นิ้วมือเราอะ
มันจะจิกหนังอะเล็บหนูอะ
นะก็มันแงะตลอดมันก็เป็นอย่างนี้
อันนี้ร่องเราลึกเราจะต้องคอยเอาสำลีอะค่ะซับเข้าไปในซอกนิ้ว ให้แห้งอย่าให้น้ำมันเข้าไปขัง หนึ่ง สอง ไม่กล้าดันเหล็กเลย อาจจะ ครึ่งด้ามอะของเราอะ ดู ก็
อืม
เราไม่เคยเห็นใช่ไหม
ใช่ใช่อ๋อ
นี่คือหนัง
นี่ทำให้ปวด
เจ็บอ่ะ
โล่ง
อ่ะโล่งไหมคะ
โล่งโล่งแทน
อืม
มันยังตัดอยู่มันยัง